สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พามาอัปเดตนะคะบ้านนะคะของพี่ใบบัวกับพี่เหยินนะคะว่าถึงไหนกันแล้วนะคะ ดูสองสาวเราก่อน สาวสาวของเรานะคะ อากาศร้อนนะคะ วันนี้เมื่อกี้ทำท่าว่าจะไม่มีแดดนะคะแต่ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ช่างกำลังทำ โครงบอตะเล็บ โครงเนาะ ทำโครงนะคะ ก็เป็น ช่างจากช่องสีดอคำแสนนะคะ แล้วก็ช่าง พ่อขวัญชิดนะคะ จากช่องประกายแก้วนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ดูบัว บัว บัวยืมจะงอกจะแงกอยู่ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวลมนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ พาคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมชมนะคะ บ้านหลังน้อยๆนะคะ ของพี่ใบบัวกับพี่เหยินนะคะ เดี๋ยวทำเป็นสี่เสานะคะ เดี๋ยวเราก็จะต่อเทิบออกมานะคะ ด้านนี้นะคะ ต่อเทิบออกมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ตรงนี้ให้เป็นที่อยู่ของพี่เหยินนะคะ เพราะว่าพื้นที่เรามีจำนวนจำกัดนะคะ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาทักทายได้เลยนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่า ช่างกำลังทำงานกันนะคะ <coughs> แต่ก็ไม่ควรก็พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาชมนะคะว่า บรรยากาศนะคะ เวลาทำงานนะคะ ท่ามกลาง บางวันก็แดดบางวันก็ ลมนะคะ ก็ สู้ๆกันต่อไป โอ้ลมเย็นนะคะวันนี้ ดูสองสาวของเรานะคะ ก็สองสาวของเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ พี่ใบบัวกับพี่เหยินนะ ยืนมองบ้านนะคะ ไม่รู้จะได้อยู่นาน ไม่รู้จะว่าจะได้อยู่ไวหรือเปล่า เพราะว่า คะแนนยังห่างไกลเหลือเกินนะคะ <coughs> ก็ช่วงนี้ก็มีลมพายุมานะคะ แต่เมื่อวานฝนไม่ตกนะคะ แต่ก็ มีลมเม็ดปล่อยๆนะคะ แต่ก็โชคดีไปนะคะ ก็ภาวนาให้บ้านของเราเสร็จก่อนเนาะนะคะฝนฟ้าค่อยมานะคะ ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ คอมเมนต์นะคะ พูดคุยนะคะ อยากถามเรื่องอะไรนะคะ อยากทราบอะไรเกี่ยวกับพี่ใบบัวนะคะ กับพี่เหยินก็ ยินดีนะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะขึ้นโครงนะคะ ให้เราวันนี้นะคะ อยู่เป็นกำลังใจได้นะคะ เดี๋ยวแม่ควานตั้งกล้องเอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ FC ได้รับชมนะคะ นี่คือทุกๆคะแนนที่พ่อคุณแม่ FC นะคะ ได้ทำการ สนับสนุนนะคะ ผลไม้นะคะ ให้กับเรานะคะทุกๆหนึ่งตะกร้าสองตะกร้านะคะ เราก็มาเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นบ้านหลังน้อยๆนะคะ ให้กับสองสาวของเรานะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจแล้วก็เมตตาสองสาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งตะกร้าสองตะกร้านะคะ ทุกๆตะกร้านะคะ มีความหมายนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ตาม พ่อวัดเยี่ยมมาก สวัสดีค่ะพ่อวัดนี่พามาชมฝีมือพ่อช่างนะคะ ลุงช่างอิมนะคะ ลุงนะคะ แล้วก็ พระเอกของประกายแก้วเขานะคะ วันนี้เนาะ <laughs> ก็วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนค่ะพ่อวัดค่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้คุณพ่อได้เห็นกันเนาะคุณพ่อไม่รู้ว่าง่วงนอนหรือยังนะคะ แต่ก็ชมบ้านก่อนนะ อาจจะเสียงดังรบกวนคุณพ่อหน่อยนะสวัสดีคุณพ่อวัดนะคะ ที่นี่อากาศว่าเมื่อกี้ร้อนค่ะคุณพ่อตอนนี้ก็ไม่มีแดดนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นพ่อควานชีสนะคะ ประกายแก้วหมดหรือยังคะคุณพ่อ หมดหรือยังเนาะนะคะ ก็ด้านหลังนู้นก็จะเป็นสวนหญ้านะคะ ที่พ่อควานปลูกเอาไว้หมุนติ้วๆคุณพ่อต้องเติมเน็ตได้แล้ว เติมเน็ตเลยจ้าคุณพ่อจ๋า เน็ตผม <laughs> คุณพ่อไปเติมเน็ตมานะคะ มาคุยกันนะคะ เกือบแล้วครับเปิดอะ เกือบแล้วครับ มาดูบ้านก่อนเนาะอย่าเพิ่งรีบหมดนะคะ คุณพ่อจ๋า นี่เอา บรรยากาศมาอัปเดตให้คุณพ่อได้ชมนะคะ ทุกๆตะกร้าที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้สนับสนุนมานะคะ เราก็มาเปลี่ยนเป็นบ้านนะคะ หลังเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อ บริเวณตรงนี้นะคะ ให้พี่เหยินได้อยู่ตรงนี้นะคะ คุณพ่อแต่ว่าตอนนี้ขอเป็นโครงเสาสี่ต้นก่อนนะคะ ตามงบของเรานะคะ ส่วนสองสาวก็อยู่ด้านนี้นะคะ คุณพ่อ นี่สองสาวอยู่ด้านนี้นะคะ ยืนมองบ้านนะคะ อยากเข้ามาอยู่แล้วมั้งนะคะ อยากให้เสร็จเร็วๆพี่บัวบอก <laughs> แต่ว่า ความฝันเรายังอีกไกลนะคะ ต้องวิ่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ วิ่งหาคะแนนให้ได้คะแนนนะคะ เพื่อจะนำมาสร้างบ้านให้กับสองสาวของเรานะคะ ก็ภาวนาตั้งจิตภาวนาอธิษฐานนะคะเนาะขอให้มีคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะฮะ เข้ามาเจอช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็แวะเข้ามามีตาผลไม้นะคะ ให้สองสาวนะคะ ได้มีผลไม้หวานๆทานนะคะ จะได้มี บ้านนะคะ ให้เขาอยู่หลบแดดหลบฝนเร็วๆนะคะ ต้นมะขามที่พี่ใบบัวอยู่นะคะ ก็เป็นต้นนี้นะคะ ตอนนี้ตายไปแล้วต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ตายไปแล้วนะ เหลืออีกต้นหนึ่งพรุ่งนี้ได้เติมแน่ครับ ขอบคุณค่ะคุณพ่อจ๋าพรุ่งนี้เติมเน็ตมาเนาะมาคุยกันนะคะ คุณพ่อหมุนติ้วๆไม่ได้นะ ตอนนี้ลุงช่างท่านก็กำลัง จะต่อเติมโครงให้แล้วนะคะ คุณพ่อ เดี๋ยวสักพักก็จะได้ ตามนะคะ มาชมกันนะคะว่า ให้เพื่อนเพื่อนๆนะคะ มาช่วยยกนะคะ เพราะว่าหนักหนักพอสมควรนะคะเนี่ย เออจีน่า เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้นะคะ ด้านหลังแปลนแปลนเย่เย่เพื่อน ด้านหลังฝั่งนู้นนะคะพ่อควานก็ปลูกหญ้าเสริมเอาไว้นะคะ เพื่อจะนำคะแนนที่เราไล่ได้นะคะ มาทำบ้านนะคะ ให้ได้ ไม่ต้องแบ่งอาหารให้เขาอีกเนาะก็ เอาคะแนนตรงนี้นะคะ มาเติมตรงบ้านก่อนนะคะ บ้านจะได้เสร็จเร็วๆนะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ก็เขามีอาหารทานนะคะ เต็มที่เราก็สั่งแค่ต้นสับปะรดนะคะ มาให้เขาเพิ่มนะคะ เพราะคะแนนที่เรารายได้นะคะแม่ควานก็อยากเน้นนะคะ ให้เป็น ให้ได้บ้านนะคะ ให้กับสองสาวก่อนนะคะ จะได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะคะ ก่อนพายุใหญ่จะมานะคะ นู่นพ่อควานอยู่ด้านนู้นนะคะกำลังตัดหญ้าอยู่นะคะ นี่นะคะ โอ้ยเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวล่มนะคะ วันนี้บรรยากาศแบบ เหมือนจะชิลแต่ไม่ชิลนะคะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะคะว่า ถ้าส่องมาจากฝั่งนู้นนะคะ มันจะเป็นยังไงนะคะเนาะ อากาศร้อนร้อนนะคะวันนี้ นี่นะคะ จะได้เห็นสาวๆด้วยนะคะ บุญรักษาพระรัตนตรัยคุ้มครองครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพ่อค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพ่อก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้น่าจะดึกมากแล้วใช่ไหมคะ คุณพ่อทางนู้น ด้านหลังตรงนู้นก็จะเป็นโรงฟางนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมชมบรรยากาศนะคะ ของ บ้านพี่ใบบัวนะคะ มีแต่ต้นไม้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นคอกวัวนะคะ <laughs> ส่วนพ่อควานนะคะ ก็กำลังตัดหญ้านะคะ ให้กับสองสาวนะคะ ได้มีทานช่วงกลางวันเนาะเพราะว่าพ่อควานต้องช่วย ลุงอิมกับพ่อควานชิดนะคะ ยกเหล็กนะคะเนาะวันนี้ก็น่าจะงานหนักเหมือนกันนะคะดูท่าแล้ว ไปสวดมนต์นอนแล้วครับค่ะ คุณพ่อครับนะคะ คุณพ่อจ๋านอนหลับฝันดีค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ คุณพ่อจ๋า
พอจะได้ลุง
<laughs> อากาศร้อนร้อนนะคะวันนี้
กินอยู่บ่อย่างนี้ นะลุงเอ็ม ฮะ กับเด็กกินอยู่บ่อย่างนี้ โอ้ชอบเลยแหละเขียวๆเนี่ย เออ
<laughs>
เลยแหละ
สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ
กินนี่ ลำแล้ว
แวะเข้ามาทักทายได้นะคะ
กินไม่มีเหลือ
ก็วันนี้พามาดูบ้านนะคะให้สองสาว ค่ะคุณพ่อดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นอนหลับฝันดี ได้หวยได้เบอร์ค่ะคุณพ่อร่ำๆรวยๆนะคะ
เอาสามตัวพอคุณพ่อสามตัว
ลุงอิมบอกว่าเอา3ตัวบอค่ะคุณพ่อ <laughs> 3ตัวเอา6ตัวเลย
ตัวพอลงช้าง
ราตรีสวัสดิ์ค่ะแม่ควายค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะคุณพ่อจ๋านอนหลับฝันดีค่ะ
คุณพ่อถูกรางวัลที่หนึ่งน้อยเนี่ย
<laughs>
รางวัลของสหรัฐเนาะได้กี่ล้านน่ะ กี่ล้านดอลลาร์
คุณพ่อหัวเราะนะ <laughs> ลุงอิมบอกว่าเอา3ตัวหรือว่า6ตัวนะคะคุณพ่อหัวเราะนะคะฝันดีค่ะคุณพ่อจ๋า
จะได้ลงช้างเสร็จคุณพ่อ
<laughs> สวัสดีทุกๆท่านค่ะสวัสดีผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะแวะเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจได้นะคะวันนี้พามาอัปเดตบ้านสาวๆนะคะว่าไปถึงไหนแล้วนะคะวันนี้เราจะขึ้นโครงกันนะคะ จะได้มีบ้านให้ เด็กๆได้อยู่กันนะคะเนาะเพราะว่าฝนฟ้าจะมาแล้วนะคะ
โอ้จงนุ่มเลยที่ไหนดีกว่า
ก็อยากให้เขานะคะมีที่หลบแดดหลบฝนนะคะ เพราะว่าต้นมะขามที่พี่ใบบัวอยู่ตอนนี้ก็ใบเริ่มโรยลานะคะไม่ใช่เริ่มนะคะโรยลาไปต้นหนึ่งนะคะต้นนี้ตายไปแล้วนะคะ เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะต้นเดียวนางก็ไม่คุ้นชินกับต้นนั้นนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใดอยากแวะเข้ามาร่วมเป็นกำลังใจนะคะสนับสนุนผลไม้นะคะ สองสาวได้มีบ้านนะคะเป็นที่หลบแดดหลบฝนนะคะก็ แวะเข้ามาได้นะคะแม่ควานก็จัดวันละ50ตะกร้านะคะให้เขาได้มี อาหารนะคะทานแล้วก็มีคะแนนนะคะสร้างบ้านหลังเล็กๆให้กับสองสาวนะคะ ไม้นะคะทางช่องใบบัวช้างครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถแวะเข้ามาเติมคะแนนได้นะคะแล้วก็แวะเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้แม่ควานนะคะแล้วก็พี่ใบบัวแล้วก็พี่เหยินได้นะคะ Powerball Lottery 2.75 ดอลลาร์ ยังไงคะคุณพ่อ Powerball อ๋อหมายถึงถูกรางวัลเหรอคะคุณพ่อ เน็ตแม่ควานก็หมุนติ้วๆเหมือนกันไม่ใช่แค่เน็ตคุณพ่ออย่างเดียวนะ แม่ภูวันนี้ทำโครงแล้วค่ะ คุณแม่คะ นี่นะคะ พาคุณแม่มารับ การนะคะ ว่าตอน ไปถึงไหนกันแล้วนะคะ1 2กี่ล้านคะนี่คุณพ่อ1 6โอ้ได้เยอะแท้ สวัสดีคุณแม่ภูนิสาจ้าคุณแม่คะ ก็วันนี้เราก็ ช่างนะคะ ขึ้นโครงนะคะ ขึ้นโครงนะคะ บ้านนะคะ หลังน้อยๆนะคะ ของสองสาวเรานะ อ๋อเป็นเหรียญไหมคะคุณพ่อ ดีจังเลยนะคะ นี่ดอลลาร์อ๋อเหรียญดอลลาร์นะคะ น้องอ้อมบอกว่าดีใจด้วยนะคะใบบัวมีบ้านแล้วน้องออกมาออกยังไม่มี อ๋อน้องอ้อม น้องอ้อมยังไม่มีแปลงหญ้าเลยค่ะขอบคุณค่ะน้องอ้อมค่ะนี้แปลงหญ้าใบบัวก็มีนะคะ ด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะพ่อควานก็ปลูกเอาไว้นะคะ เสริมคุณแม่บุญนิสาสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณคุณแม่บุญนิสาค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ วันนี้ความพามาอัปเดตนะคะ ว่าทุกตะกร้าของคุณพ่อคุณแม่ดีนะคะ เรามา ยายสวัสดีค่ะ มีเสาแล้วดีใจด้วย ใบบัวพี่นิดค่ะขอบคุณค่ะ หลังคาจะขึ้นเมื่อไหร่คะ คุณแม่คะคะแนนโครงหนูยังไม่ครบเลยค่ะ คุณแม่จ๋าต้องรวบรวมไปเรื่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋าก็ให้ได้โครงก่อนนะคะ ถึงช่างถึงวัดเป็นขนาดหลังคานะคะ เราถึงคำนวณหลังคามาได้นะคะ ตอนนี้ ยังอีกยาวไกลเลยค่ะ คุณแม่ปุณิสาเพราะว่า มันก็ ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ผลไม้นะคะ วันละ50ตะกร้านะคะ เก็บหอมรอมริบไปได้เรื่อยๆนะคะ คุณแม่จ๋า ว่าเมื่อไหร่แต่ก็อยากให้ได้เร็วที่สุดเลยค่ะ คุณแม่ พยายามนะคะ ให้เขาได้เร็วที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าฝนใหญ่จะมานะคะ ในวันข้างหน้านี้นะคะ เพราะว่าต้นมะขามที่พี่อยู่ตอนนี้ตายไปแล้ว1ต้นค่ะ คุณแม่ภูนี่นะคะ พี่เหยินก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของต้นสะเดานะคะ ก็อาศัยต้นไม้นะคะ เวลา ฟ้าก็น่ากลัวนะคะ ยังไม่ได้เครื่องคาง่ายเลยค่ะ คุณแม่ดูท่าแล้ว ยังอีกยาวไกลนะคะ คะแนนเหล็กเรายังไม่พอขอให้ได้บ้านบังแดดบังฝนเร็วๆนะคะใบบัวขอบคุณค่ะยายจันดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ อยากแวะเข้ามาเมตตานะคะรวมสะสมสร้างบ้านนะคะ ก็กราบเรียนเชิญได้เลยนะคะ แม่ควานจัดผลไม้นะคะ วันละ50ตะกร้านะคะ เพื่อรวบรวมนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ช่างชิดกับช่างอิ่มตาประกายแก้ว ช่างชิด แม่ควานก็มาให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้จะช่วยทำโครงไปก่อนใช่ค่ะคุณแม่ตอนนี้จะช่วยทำโครงตอนนี้ก็ทำโครงไปก่อนนะคะเพราะว่าเหล็กเราวันนั้นไปซื้อมา33ท่อนนะคะแล้วก็เสา4ต้นนะคะก็มีปูนอัดแรงด้วยนะ แล้วก็มี ปูนด้วยอัดแรงด้วยนะคะแล้วก็นานาจิปาถะนะคะก็หมดไป 30,000 คะแนนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเก็บหอมรอมริบนะคะให้ได้คะแนนเหล็กค่าโครงนะคะ ช่างชิดบอกว่าไปไกลๆ <laughs> เขาหันหลังให้เธอประกายแก้วช่างชิดก็ไม่สนใจเธอเลยนะคะ คุณพ่อวัด <laughs> คุณพ่อวัด นะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณแม่ภูนิสาด้วยนะคะที่ท่านแวะเข้ามาเมตตานะคะรวมป้อนผลไม้นะคะให้กับสองสาวทุกๆวันนะคะในทุกๆตะกร้านะคะของคุณพ่อคุณแม่ซีนะคะสามารถต่อเติมนะคะเป็นบ้านหลังเล็กคุณพ่อประกายบอกคุณพ่อในคุณพ่อบอกว่าราตรีสวัสดิ์แล้ว <laughs> นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้นะคะ แม้ประกายหวานออกสื่อลำดวนบอกนะคะ ก็ ใกล้ไปอีกนิดชิดไปอีกหน่อยคุณเด้ <laughs> คุณพ่อบอกว่าใกล้ไปอีกนิดชิดไปอีกหน่อยเนาะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆตามคุณพ่อวัดไม่ทันเลยสีดาวคำแสน <laughs> คุณพ่อแวะสีดาวคำแสนก่อนได้นะคะ นอนนอนค่ะพ่อเพื่อนนะ นอนนอนนะคะคุณพ่อประกายบอกนะคะ คุณพ่อราตรีสวัสดิ์2รอบแล้วนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวสักครู่เราก็จะได้ทำการ จัดจำหน่ายผลไม้ออนไลน์นะคะให้กับสองสาวของเรานะคะตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะบ้านแม่ควานก็จะไลฟ์ประมาณ 11 โมงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ประกายไวๆเป็นกำลังใจเนาะประกายขายหมดเร็วๆเด้อมาอัปเดตบ้านพี่ใบบัวนะคะ มาช่วยพี่ใบบัวด้วยนะคะ ทางลำดวนบอกว่าราตรีสวัสดิ์คุณพ่อราตรีสวัสดิ์คุณพ่อ <laughs> นะคะแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่จีนะคะแล้วก็พี่น้องชาวช้างนะคะมาเยี่ยมชมนะคะบ้านหลังเล็กๆนะคะที่เราตั้งใจอยากให้เขาได้อยู่นะคะ ก็ทุกๆตะกร้าของคุณพ่อคุณแม่จีนะคะแม่ควานก็เก็บรอมริบนะคะให้ได้บ้านให้เขานะคะเนาะ เดี๋ยวคำเสนอย่าเพิ่งนอนค่ะคุณพ่อแวะมาหาคำเสนก่อนนะ พ่อแวะไปหาคำเสนก่อนนะคะ ครับลำดวนนะคะคุณพ่อตอบนะคะคุณพ่อมาปิดร้าน จะไปเป็นกำลังใจช่างชิดเป็นนะโอ้ยประกาย <laughs> เขาจะให้กำลังใจพ่อควานเขานะคะคุณพ่อจ๋า โอ้ยตอนนี้คุณพ่อดังมากๆเลยนะคะโซฮอตมากๆนะคะ ชิดบอกว่าฉันไม่ห่วง ประกายเป็น <laughs> ตั้งใจทำงานมากนะคะ คุณพ่อหัวเราะนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆช่องนะคะ น้องอ้อมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อนะคะ สวัสดีนะคะ ทักทายเข้ามาได้หมุนหมุนคุณพ่อหมุนหมุนอีกแล้ว แดดร้อนไปถือร่มให้ช่างชิดพูดดิ เมียเพื่อนน่ะนะ <laughs> ก็ใส่หมวกมาแล้วแม่นาง เธอก็ทากันแดดให้สาเธอสิก่อนจะมาทำงาน นี่จะดูสาฉันนี่ ไม่เห็นจะห่วงเลย ก็เป็นกำลังใจให้กับเราได้นะคะ วันนี้มีผลไม้ 40 ตะกร้ากับหญ้ามัดนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เมตตาน้องๆนะคะ ให้มีบ้านหลบแดดหลบฝนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้นะคะ บ้านหลังเล็กๆให้กับน้องๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดจะออเดอร์ไว้นะคะ ก็ยินดีนะคะ เพราะว่าแม่ควานจะเปิดร้านช่วง 11 โมงนะคะ เป็นกำลังใจได้เลยนะคะ ไว้เข้ามาทักทายได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านค่ะ ก็ตอนนี้ช่างเขาก็กำลังตั้งใจทำงานนะคะ คุณพ่อบอกเยี่ยมนะคะ ปฏิบัติหน้าที่อันใหญ่นะคะ ต้องเติมเน็ตแล้วคุณพ่อต้องเติมเน็ตแล้วค่ะคุณพ่อ ไม่งั้นเวลาคุยไปแล้วมันขาดตอนเด้คุณพ่อ มันหมุนติ้วๆ คุณพ่อบอกว่าน่าจะเติมพรุ่งนี้นะคะ แวะ แวะคุณพ่อจะได้นอนไหมพ่อควานบอก <laughs> ราตรีสวัสดิ์สามรอบแล้วจะได้นอนไหมพ่อบอกนะคะ อย่าว่าแต่เน็ตคุณพ่อเลยตอนนี้ มันก็ติ้วๆเหมือนกันนะคะนี่ ขาดตอน <laughs> ขาดตอนจริงๆนะคะมันหมุนติ้วๆนะคะ ก็คุณพ่อท่านอยากเห็นช่างทำงานเนาะก็วันนี้ก็อัปเดตให้คุณพ่อได้ทราบนะคะ ว่า ลุงอิมกับช่างชิดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นโครงนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้า บ้านของพี่ใบบัวกับพี่เหยินนะคะ คือไปยังไงเราก็จะได้อัปเดตให้พ่อคุณแม่ FC นะคะ ได้ทราบกันอีกเนาะ เอาน้ำเย็นๆมาให้ช่างนิดหน่อยเพื่อนนะ <laughs> คุณพ่อวัดบอกว่าเอาน้ำหน่อยนะคะอ๋อตอนนี้แม่ควานจัดเป็น กาแฟให้แล้วนะคะคุณพ่อ ประกายถ้าขายเสร็จแล้วก็มาช่วยขายพี่ใบบัวด้วยนะคะ เพราะพี่ใบบัวนี่เงียบเหงาทุกๆวันนะคะไม่เคยหมดมาหลายวันแล้วนะคะ โครงการบ้านก็อีกยาวไกลนะคะเบื้องนะ เจ้าบ้านไม่เสิร์ฟน้ำเลยคุณพ่อ <laughs> วันนี้เมื่อวานเป็นน้ำเป๊ปซี่นะคะวันนี้ก็เป็นน้ำ ก็ทานแก้กระหายร้อนนะคะตอนเดี๋ยวจะมีแตงโมมาด้วยนะคะแช่เอาไว้อยู่ให้มันก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้ช่าง จะได้สดชื่นนะคะเพราะอากาศร้อนนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวแม่ควานนะคะขออนุญาตนะคะทำการปิดไลฟ์นะคะไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าแม่ควานก็จะไปเตรียมนะคะออเดอร์ผลไม้นะคะเพื่อรวบรวมคะแนนนะคะทำบ้านให้กับน้องๆนะคะขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่เมตตาร่วมเป็นกำลังใจทุกๆตะกร้าของคุณพ่อคุณแม่นะคะก็คือแรงใจแรงเชียร์นะคะที่ทำให้เรามีทุกในวันนี้นะคะดูพี่ใบบัวเดินตาม <laughs> นะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะคุณพ่อจ๋าราตรีสวัสดิ์นะคะนอนหลับฝันดีค่ะคุณพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ